คลิปแบ็คพิงออกมาล่าสุดอีกแล้วนะคะ เอ็นดูไม่ไหวค่ะ คลิปนี้พิเศษสุดๆไปเลยนะคะ เพราะว่าไปตรงกับช่วงฉลองวันเกิดน้องด้วยนะ แล้วก็มีภาพแบบว่าเบื้องหลังนะ น่ารักน่ารักออกมานะคะ อย่างอันนี้ก็คือเต้นจนโอปป้าตกใจนะระแวงนะ ดีไม่ชิดผนังแล้วหายไปเลยนะ คือหน่องลิสของเราก็หน่องลิสคืออะไรเนอร์ทำไมก่อนหน่องลิสของเรานี่ก็น่ารักไม่ไหวนะ หันไปเห็น <laughs> อาปากค้างเอาพี่เขาตกใจหนูค่ะอะไรอย่างนี้นะ แล้วแถมที่แอบไปนั่งเต้นนี่ไม่ใช่เพลงตัวเองนะจ๊ะ เต้นเพลงแควนจ้า เพราะแควนก็ on the ground นะ ก็นอนอยู่เวทีข้างนอกนะคะ ลูกสาวก็เต้นอยู่นะคะ หลังม่านข้างในนะ เชียร์กันสุดฤทธิ์แหมเต้นท่าเขาเป๊ะจำขึ้นใจงี้ จะให้เห็นว่าเต้นจริงเต้นเล่นก็คือเต้นแรงเต้นเต็มตลอดแบบนี้ก็คือ Lisa ตัวจริงแน่แล้วนะคะ คือภาพบรรยากาศนะความสุขเนาะอันนี้ก็ฟิลิปปินส์ปะที่ไปจัดงานวันเกิดให้กับน้องนะคะ คือจะเห็นว่าสิ่งหนึ่งที่แอดรู้สึกเลยคือพี่น้องแบ็คพิงคือเขารักกันมากเลยอะ่ะ คือทุกคนก็คือบิวมากนะ Lisa in your area นู่นนี่นั่นนะ ร้องเพลงวันเกิดให้นะคะ ซึ่งกว่าจะออกมาเป็นวันเกิดน้องนี่คิดไปคิดมายังจำดราม่าสารพัดสารเพได้เลยอยู่นะคะ ก็สงสารน้องลิสมากนะ แล้วก็จำได้ว่าเคยชมยายเกียวแปลว่าโอ้โหกล้าหาญมาก คือฉันก็คือเกียวแซบแล้ว เกียวต้มยำฉันก็ไม่ยอมใคร ไม่ว่าจะให้ส่งนะ เป็นแบบเป็นเขาเรียกว่า <laughs> ไม่ใช่ไม้กระบองเขาเรียกเป็นไอ้ที่เป่าลมแท่งๆอ่ะ เออ จะส่งขึ้นมาได้ไม่ได้ยายเกียวก็ลงไปให้กาดเอามาเลยสิคะ แถมหลังเวทีเล่นคอนเสิร์ตนางก็ยังถือโบกไปโบกมาคือน่ารักมาก แล้วก็ขับรถกระเป๋าแล้วก็ Happy Birthday Lisa Happy Birthday Lisa แล้วก็ยังมีการอวยพรให้น้องลิสของเราสุขภาพแข็งแรงด้วยนะคะ ซึ่งบอกว่าความหลังฝังใจกับไอ้รถกระเป๋าเนี่ยโอ้โหมันหนักหนาสาหัสมากขนาดไหนถึงขั้นที่เจนนี่เก็บไปฝันเลยทีเดียวนะคะ เจนนี่ก็ได้เปิดเผยเรื่องราวในใจหลังเวทีว่าเธอเนี่ยเหมือนหลุดออกมาจากฝันของฉันเลยนะ ฉันน่ะฝันว่าเธอเนี่ยนะคะขี่มอเตอร์ไซค์ค่ะ แล้วฉันก็อยู่ข้างหลังนะคะ แต่เธอนี่ขี่เฟี้ยวฟ้าวมากนะ ขี่ประมาท Lisa จะขี่ประมาทจนฉันได้กรี๊ดเลยนะ นี่คือฝันของเจนนี่ แล้วก็ insert มาตอนขี่รถกระเป๋าอยู่ก็คือเหมือนเรื่องจริงนะคะ ก็เลยไม่รู้ว่าที่เจนนี่เล่านี่สรุปเรื่องจริงหรือเรื่องฝันกันแน่นะคะแหมแยกกันไม่ออกเลยทีเดียวนะจ๊ะ ซึ่งในบรรยากาศวันเกิดค่ะ ก็ต้องบอกว่านอกจากเจนนี่แล้วนะ พี่ซูยังเป็นคนแรกที่เริ่มตะโกนนะคะว่า Lisa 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 นะคะ แล้วก็น้องแชงนำร้อง Happy Birthday อย่างเป็นทางการรวมไปถึงเปลี่ยนเนื้อหาในเพลงเป็น Lisa ยะทั้งเพลงเลยนะคะ ก็น่าเอ็นดูคือทุกคนรักน้องมากนะ ซึ่งต้องบอกว่าอย่างที่รู้นะคะว่าลิแชงเนี่ยเจ้าสองคนนี้สนิทกันมากๆเลย ล่าสุดก็คือมีภาพนะคะ เรียกว่าอีกนิดนึงจะสิงเข้าไปในตัวกันอยู่แล้วนะคะ ก็นั่งพูดถึงช่วงเวลาที่ผ่านไป <laughs> แหมทำเหมือนคนแก่นะ น้องเพิ่งอายุเท่าไหร่กันเองนะคะ ก็บอกว่าน้องลิสก็บอกแหมตอนนี้ฉัน ยี่สิบหก แล้ว กว่าจะพูดนะคะ ยี่สิบหก นี่มีเขินอายด้วยนะคะ แล้วก็บอกว่ามาถึงตอนนี้เนี่ยฉันอยากจะย้อนกลับไป ยี่สิบสอง จริง ๆ แล้วแหละโรเซ่จำได้หรือเปล่า เหมือนเราเคยพูดกันเรื่องนี้นะคะน้องแชงก็จำได้จำได้นะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีความสุขสนด้วยเพราะว่าน้องลิสเขารู้สึกว่าเหมือนรอบนั้นจะถักเปียสองข้างก็เอาเปียมาทำเป็นไมค์กันนะทุกคนเหมือนไมค์ลอยอะลิสก็ข้างเปียข้างหนึ่งแชงก็ไปเอาเปียของลิสมาเป็นไมค์ลอยอีกข้างหนึ่งนะจนพี่สุก็คงงงว่าเล่นอะไรกันอยู่นะคะสำหรับสองซนนะเนาะ นอกจากนี้ยังไม่พอนะคะยังมีการแข่งรถกระเป๋ากันอีกค่ะเรียกว่าสามสาวนี่คือพุ่งทะยานออกมาเป็น Powerpuff Girl เลยนะคะมีเจนมีลิสมีแชงนะคะเรียกว่าโอ้สูสีคู่ขี้ดูดีนะคะเกือบจะแหกโค้งกันแล้วซึ่งหลังๆนี่คือลิสแชงเขาซ้อมท่ายากนั่งรถกระเป๋าเขามีนั่งตะแคงข้างนะจ๊ะท่ายากขึ้นไปอีกนะคะแล้วก็จะแหกโค้งกันอยู่หลายเที่ยวสรุปก็คือไม่แน่ใจว่าลิสยกคันเร่งให้หรือเปล่าเพราะคนชนะกลับเป็นน้องแชงนะคะเพราะว่าตอนแรกเห็น Lisa นี่คือนำโด่งมากนะเออดีไม่คว่ำกันนะคะนี่ก็เป็นความสุขโซนหลังเวทีค่ะรวมไปถึง Lisa ที่ก็น่ารักน่าเอ็นดูนะคะก็จะเห็นว่าหลังๆเนี่ยอยู่ตัวติดกับพี่เมเนตลอดเลยก็มีแซวพี่เมเนด้วยนะว่ามาทำอะไรตรงนี้อะไรนะพี่เมเนเขาก็ต้องมาดูแลตัวเองไหมล่ะแหมยังมีหน้าไปแซวเขาอีกนะคะใครอยู่ด้วยก็ทำเขายิ้มเขาฮาตลอดเพราะจริงๆนะคนเกาหลีเนี่ย คอหอสอตอนะคะความคิดเห็นส่วนตัวของแอดก็คือรู้สึกว่าเขาจะนิ่งๆบางทีออกจะแบบดูหน้าดุด้วยซ้ำนะแต่ Lisa ก็ทำให้ทุกคนที่เข้าใกล้แบบขำกระเจิงแบบนี้เลยค่ะอันนี้ก็เป็น moment ที่เขารวมมาให้สำหรับสองที่เนาะที่บอลพิงนะไปเปิดคอนเสิร์ตนะคะทุกคนมีอะไรอีกไหมนะน่ารักน่ารักคือแอดก็ดูคลิปอะเนาะแต่ว่าก็จำไม่ได้ทั้งหมดเอาเป็นว่าใครอยากดูสาวๆเต็มๆก็ไปย้อนดูเอานะคะแล้วก็ล่าสุดที่มีคนถามมานะคะก็ยังคงมีเสื้อจัดส่งแต่ว่าไซส์คือน้อยมากทุกคนแล้วก็ดูเอาค่ะนี่เป็นรีวิวนะคะของแฟนเพจน่ารักมากขออนุญาตมาลงแล้วเนาะก็จะมีทั้งแบบแอดมันสวยมากมันน่ารักมากผ้ามันดีมากก็คือมันคือของลิขสิทธิ์อะค่ะมันก็จะมีมาตรฐานของเขาอยู่ระดับหนึ่งอะเนาะถ้าใครชอบก็สามารถทักไลน์ Apinews ได้เพราะว่ารอบนี้ก็คือรุ่นนี้คือ limited จริงๆหมดแล้วก็คือหมดเลยนะคะแล้วก็ราคาน่าสะสมด้วยนะจ๊ะยังไงก็ติดตามกันไปนะคะสำหรับ Apinews แล้วก็เดี๋ยวคืนนี้เราเจอน้องลิสในงาน True ไอ ดี นะคะเดี๋ยวแอดมาเจอกับทุกคนอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะไม่รู้ใครได้แบบว่า fansign ใครได้ไป meeting บ้างน่าอิจฉามากๆเลยเนาะ อ่ะวันนี้ไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนวันนี้สวัสดีค่ะ